ปกติเขาไม่เรียกเท้ากันนะฮะเขาจะเรียกตีนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า คุณโยมปิติพัฒน์นะครับ ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานนี้นะครับนี่เน้นนะครับนี่ ไม่ใช่เล็บมือนางบ่นี่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรนะชื่อให้มันเพาะหน่อยนี่นะ
มันมัน
คงจะหนีจากตีนไม่ได้แล้วเนาะ
จับมันต้องเรียกตีนแต่เท้าไม่มีเท้า
ขอโทษขออภัยนะครับนะครับแต่ความอร่อยนั้นไม่เข้าใครออกใครนะครับแต่ชื่ออาจจะไม่เพาะนะครับ อันนี้ปีกนะครับปีกยังสู้ตีนไม่ได้นะครับ
ใช่ครับตีนสู้ตีนไม่ได้
เดี๋ยวมันมีเอ็นนะครับแต่ว่าต้มต้องต้มต้มให้เปื่อยจริงๆนะครับ
เวลาขายเนี่ยต้องบอกลูกค้าเอาตีนไหม
เอาตีนโอ้ <laughs> อันตรายนะครับนี่
ถ้าบอกเอาเท้านี่เขาโกรธเดี๋ยวหาว่า
ก็ ก็ขนาดอาจารย์ อาจารย์หมอที่ศิริราชนะครับมาบอก ไอ้หนุ่มจัดตีนชุดใหญ่ให้หมอหน่อย อาจารย์มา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 กินประจำที่ร้านนะครับที่ศิริราช
<laughs> เด้อนะครับนี่ โยมปิติพัฒน์นะครับ
บอกว่าจัดตีนจัดตีนชุดใหญ่ให้หน่อยบอกได้เลยครับ
มี ปกติไปเปิดร้านที่ไหนเนี่ย
วังหลังศิริราชครับ
วังหลังศิริราชนะครับนี่ อ่าชื่อร้านชื่ออะไรนะ
ชื่อร้านคุณอุ๋มก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นครับ
คุณอุ๋ม ก๋วยเตี๋ยว
ไก่ตุ๋นหมู
ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นนะครับนี่ร้านดังจากกรุงเทพนู่นนะครับวันนี้มาเปิดโรงทานนะครับนี่ โดยเฉพาะนะครับตีนไก่นะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับนี่
ครับ
ใกล้จะได้การแล้วนะครับต้มจนเปื่อยนะครับนี่แต่นี้หน้าอกไก่นะครับนี่ โยมสอยนะครับนี่ เสร็จแล้วคู่บารมีข้างในแล้วเนี่ย
หันหัน
ฮะ ชี้หน้าชี้หลังถ้าชี้ผิดคนนี่อันตรายด้วยนี่ <laughs> อันนี้ นะครับถ้าชี้ผิดคนนี่อันตรายนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ นะครับ ยกแม่ครัวมาแต่วัดใหม่สันติสุขนะครับนี่ เด้อนะครับ จัดเมนูพิเศษนะครับวันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับจะทำบุญพิเศษนะครับ อ่าทำบุญให้โยมแม่นะครับและก็ญาติพี่น้องนะครับ เด้อนะครับรายละเอียดค่อยฟังกับพระเดชพระคุณหลวงตาก็แล้วกันเดี๋ยวจะพูดผิดนะครับ <laughs> โยมก็เลยทำภัตตาหารพิเศษนะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ
ใช่ใช่นี่เป็นโรค
ไปจ่ายตลาดมานะครับนี่เห็นพระอาจารย์พระครูท่านไปซื้อนะครับกับโยมปิติพัฒน์นี่นะครับ ไปจ่ายตลาดมาทำโรงทานวันที่หกนะครับวันนี้นะครับนี่ ส่วนรายละเอียดต่างๆค่อยฟังกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับอันนี้แม่ครัววัดบ้านโกบอนะครับนี่มื้อนี้เปิดเมนูอย่างนี้
ใส่ทานค่ะใส่
ใส่
ใส่สังฆทาน
ใส่สังฆทานนะครับนี่ถวายให้แก่ผู้ตายนะครับ
น้อย
<laughs> ถวายให้แก่ผู้ตายนะครับ โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ
บริหารได้ไงก็ผิด
ค่ะสังฆทาน ไม่พอเดี๋ยวค่อยไปหาไก่ตลาด
นะกำลังปรึกษากันนะครับ กระดูกจะไปไหนเนื้อจะไปไหนเอ็นจะไปไหนนะครับนี่ <laughs> เยอะโยมเขาตั้งใจนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ จากวัดใหม่สันติสุขนะครับ แล้วก็ร้านคุณอุ๋มนะครับ หมูตุ๋นไก่ตุ๋นนะครับ นี่ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับนี่ จากวังหลังโน้นนะครับนี่ ถือว่าพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้นะครับนี่ช่วงเช้าๆเป็นภัตตาหารเบาๆนะครับ เด้อขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ให้ได้ดูได้ชมนะครับ
คนย้อนน่ะมันลงลงไปแช่น้ำมันเป็น
ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงอันหมู่ใดเฮ้อบ่อชะเนงเฮ้อนี่เฮ้อญาติโยมบ้านบ่อชะเนงหมู่สี่นะครับ